สวัสดีครับผม วันนี้ไทยโซล่าเซอร์วิสนะครับ อยู่ที่อำเภอพานนะครับ วันนี้ครับผม ก็เข้ามาดูระบบ สูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์นะฮะ ก็เป็นที่เราติดตั้งก็น่าจะมาประมาณ เกือบ หกเจ็ด เดือนได้แล้วครับผม มาดูกันตอนนี้นะครับ รอบอยู่ที่ สองพัน สองพันแปดร้อย รอบนะครับผม กระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ แดดกำลังดีเลยครับช่วงนี้ วัตต์อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กว่าวัตต์ครับผม แผงนี้เป็นแผง สี่ร้อย นะครับ แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบหก โวลต์ครับผม รอบอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ แอมป์อยู่ที่ สิบ แอมป์ ก็ประมาณนี้เลยครับผม สำหรับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ น้ำก็แรงพอใช้ได้เลยครับผม ท่อขนาด หนึ่ง นิ้วนะฮะ ก็มาให้ดูเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของทีมงานเราครับผม อยู่นานนะฮะ ก็เลย มีนกอะไรมาเกาะค่อนข้างเต็มครับผม ก็มาดูแลให้สวิตหลังการขายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ให้ครับผม ก็ฝากไปอีกเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สำหรับชุดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับผม สนใจโซลาร์เซลล์ทุกระบบครับ โทร ศูนย์ แปด สาม สอง แปด สอง เก้า สอง เก้า เจ็ด นะครับผม ก็ทั่วประเทศนะฮะ ทั่ว เอ อี ซี ตอนนี้เราเดินทางไปต่างประเทศได้แล้วนะครับ ก็ พี่น้องทาง พม่ากัมพูชาลาวติดต่อทีมงานเราได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูแลให้นะฮะ รับติดตั้งทั่วประเทศทุกระบบครับผม ตั้งแต่สเกลเล็กๆไปจนถึงสเกลใหญ่ ต้องการลดค่าไฟหรือว่าถ้าเกิดบ้านไหนที่ใช้รถไฟฟ้าก็ติดต่อเรามาได้ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ฝากเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับผม ไม่ได้ ลงตัวอย่าง ผลงานให้ดูนานนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนครับผม ครับพอดีช่วงก่อนก็งานค่อนข้างยุ่งครับ พอดีเรามีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณทุก อ่าขอขอบคุณทุกสำหรับการติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ